ย้อนสยาม เรื่องจริงจากอดีต วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปสำรวจชีวิตของหญิงสามัญในพระราชสำนักไทยในอดีต เธออาจจะสวย อาจจะร่ำรวยขึ้น เพราะอยู่ใกล้กษัตริย์ แต่ชีวิตของเธอช่างห่างไกลจากคำว่ามีอำนาจ เธอคือใคร ทำไมความงามกลับกลายเป็นเครื่องจองจำ และเหตุใดสถานะของเธอถึงเป็นได้เพียงแค่ของใช้ในวัง ตอนที่หนึ่ง หญิงสามัญกับโอกาสในราชสำนัก ในสมัยกรุงศรีอยุธยา รัตนโกสินทร์ตอนต้น การได้เข้าวังถือว่าเป็นโอกาสทองของหญิงสามัญ หญิงธรรมดาที่หน้าตางดงาม หากเข้าตาเจ้านาย อาจได้เป็นสนม ตำแหน่งตั้งแต่ นางห้ามจนถึงเจ้าจอม ครอบครัวของหญิงเหล่านี้อาจได้รับยศ ถุงข้าวสาร หรือที่ดินเป็นรางวัล วังจึงกลายเป็นโรงเรียนฝึกหญิงงามที่ทั้งงามทั้งฉลาด แต่ต้องเชื่องและสงบ ตอนที่สอง สวยแล้วได้อะไร แม้จะได้อยู่ใกล้กษัตริย์ แต่หญิงเหล่านี้ไม่มีสิทธิ์เลือกชีวิตตนเอง กฎในวังเข้มงวดมาก ห้ามออกจากวัง ห้ามติดต่อชายอื่น หากทำผิดถึงขั้นประหาร บางคนเข้าไปตั้งแต่ยังสาว และตายอยู่ในนั้นโดยไม่เคยได้ออกมาอีกเลย สนมบางคนแม้จะโปรด แต่หากไม่มีลูกให้เจ้า ก็ไม่มีอำนาจ ไม่ได้รับการจดจำ หลายคนเป็นได้เพียงแค่ของสวยงามในวัง ที่ไม่ต่างจากแจกันหรือผืนพรม ตอนที่สาม เรื่องราวจากเบื้องหลังวัง ตัวอย่างจากพงศาวดารและบันทึก เช่น เจ้าจอมมารดาโมดของรอสี่ที่แม้จะได้รับการโปรดอย่างยิ่ง แต่หลังพระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว ชีวิตก็เงียบงัน ไร้เสียงเรียกหา หรือกรณีเจ้าจอมคนหนึ่งที่เคยเป็นเพียงลูกชาวบ้าน ขายของในตลาด พอเข้าวัง กลับต้องเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนสำเนียง ลืมบ้านเกิดของตน ชีวิตของเธอไม่ใช่ของเธออีกต่อไป ตอนที่สี่ ลูกของเธออาจจะเป็นเจ้า แต่เธอยังเป็นใคร หญิงสามัญบางคนมีลูกกับกษัตริย์ ลูกของเธออาจได้เป็นพระองค์เจ้า แต่เธอกลับยังคงเป็นเพียงเจ้าจอม ไม่มีศักดิ์ใดเทียบกับพระมเหสี หากกษัตริย์สิ้นพระชน ลูกเธอไม่ได้ครองราชย์ ชีวิตของเธอก็กลายเป็นสนมเก่า ไม่มีบำเหน็จ ไม่มีเบี้ยเลี้ยง ต้องพึ่งวังเก่า หรือบุตรหลานเลี้ยงดู ความรวยและความหรูหราล้วนชั่วคราว และฝากไว้กับเจ้านายทั้งสิ้น ตอนที่ ห้า เสียงของผู้หญิงที่ไม่มีใครได้ยิน หลายคนไม่มีชื่อในพงศาวดาร ไม่มีใครจารึกไว้ เธอมีชีวิตเพื่อผู้อื่น ความฝัน ความเจ็บปวด ความรัก ทุกอย่างต้องเก็บไว้เงียบๆ เพราะเป็นหญิงสามัญในวัง ไม่มีสิทธิ์จะพูด แต่พวกเธอคือส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ เป็นผู้เปลี่ยนทางอารมณ์ของกษัตริย์ และบางครั้งกำหนดทิศทางบ้านเมืองโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเรามองย้อนกลับไป จะเห็นว่าความงามในวังไม่ได้นำมาซึ่งอิสรภาพหรือความสุขเสมอไป หญิงสามัญหลายคนสละชีวิตเดิมเพื่อเข้าสู่วัง แต่สิ่งที่เธอได้รับกลับเป็นกรงทอง นี่แหละคือความจริงอีกด้านที่ประวัติศาสตร์ไม่เคยเล่าไว้ในกระดานดำของโรงเรียน นี่คือ ย้อนสยาม เรื่องจริงจากอดีต ขอบคุณที่ร่วมเดินทางย้อนเวลาไปกับเรา หากคุณชอบเรื่องแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และแชร์ให้เพื่อนฟัง แล้วพบกันใหม่ ตอนหน้า สวัสดีค่ะ